เอากับทหาร มันสิเจ็บมันสิปวด เอากับตำรวจมันสิแสบมันสิคัน เอากับผู้ใหญ่กำนันมันสิแสบมันสินัว แต่เวลาเอากับผัว ทำตามหน้าที่ ซอยๆนะพี่น้องฟังซอยซอยๆนะพี่น้องฟังซอยสาวสาวน้อย ผู้สาวสาวน้อยสุดอยผัวมาเที่ยว ผู้สาวสาวใหญ่
พี่ครับ
ผมคิดไม่ทัน
ไหวป่ะ ไหวนะ
ยุ่งกับเขาทำไม
ไม่หรอกก็นั่งกันหมดเนี่ย เหลืออยู่คนเดียวเนี่ยไปกับเขาแล้วเนี่ย มึงก็ไปเต้นเป็นเพื่อนเขา มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
ซอยซอยพี่น้องฟังซอยซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแตก
โอ้ย แล้วบอกต่อไปอีกเนี่ย
แต่ ปินคาม รถเกต เมื่อคืนนี้ไผบ่ได้ออนเฟซแสดงว่าสูสีกัน
โอ้ยจะสั่งเนาะ จะหาว่าเขาเจ้าคือกันนั่นแหละ
อ้าวสุขสันต์วันเกิดหน่อย Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอมิเนอร์ครับ
Happy birthday to you Happy birthday birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดผู้ใดสุขสันต์วันเกิดผู้ใด วันเกิดผู้ใด
ส่งรายชื่อด้วยนะครับ กับทีมคล้ายวันเกิดวันนี้นะครับ โอ้โหดู
ยัง สุขสันต์วันเกิดคุณสัญญาสุขสันต์วันเกิดสัญญา คุณสัญญา สัญญา สัญญาสัญญาอยู่ใสสัญญาสัญญาอยู่ใส อยู่ใส เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้วสุขสันต์วันเกิดสัญญา สัญญาอยู่ใส
ซ้ายมือซ้ายมือ
ผู้สาวสัญญาอยู่บนบอกครับบอแมนบอแมนบอแมนอยู่ใส อยู่ใสไปขี่บอครับไปขี่บอครับ
โอ้ไปสั่งเนาะ
โต๊ะกลางโต๊ะกลางเสื้อแดงเลยเสื้อแดงเลย
อ๋อสุขสันต์สัญญาอยู่พุ่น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 สาวสัญญาผู้สาวขี่ได้แม่นบอแม่น
โอ้ยบ่งามบ่งาม
สวยสวย
โอ้ยเนาะ
ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วเนี่ยฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วเนี่ยผู้สาวสัญญาอยู่หน้าฉันเอง
เออ
อยู่หน้าฉันเอง
เออ
อยู่ตรงหำฉันเลย
โอ้ย
ส ย่า
อ่ะ
อ่ะสุขสันต์วันเกิดมานี่มานี่
เออ
เอาไม่
นี่ยังเราอะ
อะไรคะ อะไร อะไรโอ๊ยอะไรน่ะกางเกงรุ่นไหนเนี่ย
อันนี้เกงเอสโซ
กางเกงในขึ้นย่วยนะ
มันไม่ใช่ย้วยหรอก
พี่ฝ้ายพี่เขาให้เดินไปเอาของให้เดินไปเอาของตรงนั้นให้
ไม่ได้มีอะไร มันไม่ใช่กางเกงย้วยหรอกอันนี้ใส่ของนี่
ของอะไร
ลาคอส
โอ้โห
กางเกงในลาคอส
สุขสันต์วันเกิดคุณเปียสุขสันต์วันเกิดคุณเปียคุณเปียแล้วคุณเปียอยู่ใส คุณเปียอยู่ใสไปขี่ออกมาแล้วบอกเขาโอ๊ย
อยู่นี่แหละ
อ่ะสุขสันต์วันเกิดเรียนเชิญเลย
สุขสันต์วันเกิดจ่าปึงนะฮะ
วาย
จ่าปึง ITN นะครับผมแอนสหายสุรานะฮะ
จ่าปึงจ่าปึงมาบอกครับจ่าปึงจ่าปึงมาบอกครับจ่าปึงจ่าปึงมาบอกครับหมู่บ้านเจ้าจับข่อยเฮ็ดอีหยัง เจ้าจับข่อยเฮ็ดอีหยัง
โดนจับ
บ่ได้ใส่หมวกกันน็อกก็ซื้อเจ้าจับหาสแตกหยัง
ไม่ใช่พี่เขาคนละคนละ
เจ้าแม่เจ้าแม่บ่
ไม่ใช่
โอ้ไม่มีใครห้าม
ไอ้บอกไม่สี